วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับแมวกัน นิสัยแมวที่โดดเด่น สิบ ข้อ หนึ่ง แมวนั้นขี้เล่น สอง แมวขี้สงสัย สาม แมวชอบนอน ชิวๆเลยนี่ สี่ แมวชอบนอนยั่ว ยั่วให้เราไปเล่น ห้า แมวชอบเขี่ยมาก เขี่ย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 หก พอมันเล่นแล้วมันจะบ้าคลั่งเงี้ย วิ่งไปมั่วไปหมดเลย เจ็ด ไม่รู้เป็นไรชอบเอาหนูไปลงน้ำว่ะ แปด เดินสำรวจไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย นิสัยแมวเนี่ย เขี่ยเขี่ยเขี่ยไปเรื่อย เขี่ยไปเรื่อย เก้า เขี่ยแล้วก็ดม ดมไปเนี่ย ดมอะไรก็ไม่รู้ ดมไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกัน ดมกันไปจนถึงข้อสิบ เดี๋ยวดู ข้อสิบนะ แมวชอบหันตูดให้กล้อง แมวชอบหันตูดให้กล้อง ไม่รู้เป็นอะไร โอเค สิบข้อก็จะมีประมาณนี้นะครับ แมวของผม แล้วแมวของเพื่อนๆล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เข้ามากันได้นะครับ มาเฮฮากัน จะทำให้เรารักเขาได้ไม่ยากนะครับ น้องเหมียวอ่ะ มันน่ารักและสดใสเสมอ มันช่วยฮิวให้เรามีพลังจะสนุกกับโลกนี้ต่อไปได้ เราจะมาทำความรู้จักนิสัยแมวๆไปด้วยกันนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ยังไงขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนครับผม บ๊ายบาย ข้างหลังยังมีกันต่ออีกนิดนึงนะครับผม เมียว